สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้สาวบิวก็ สิพาพี่พาน้องไปกินซีนเนาะพี่น้องซึ่งอัน บ้านอันคนอันเฮือนในบ้านนี่แหละพี่น้องเพราะว่าก็อันก็เจ้าขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเฮือนใหม่เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้องามเนาะพี่น้องออกมาอันเดือนสามออกใหม่สามค่ำเนาะมื้อเปิดประตูเล้าเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เลยอันได้ขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเฮือนใหม่แล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งอันเจ้าของเฮือนเพิ่นก็ ยังบ่ได้มาแต่อันกทมหรือว่าประเทศไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็หาเงินโดยน้ำพักน้ำแฮงของเพิ่นหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ ไปหากับแฟนเพิ่นพี่น้องแต่เพิ่นก็ บ่ได้มาเนาะแต่เพิ่นก็ให้ญาติของเพิ่นขึ้นให้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็หาเงินอยู่ประเทศไทยพู้นแหละเนาะ มื้อนี้สบิวก็สิพาพี่พาน้องอันไปกินซีนเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขาหยังแหละเนาะ <laughs> จังว่าอันไปฮอดได้กินอันปลาก็บ่จักเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้สบิวกับ สาวนุ้ยแล้วก็สาวแมงปอก็ไปกินปลาเนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปกินอันซีนเนาะพี่น้อง ผู้แหละอันเฮือนใต้ผู้แหละเนาะพี่น้องผู้แหละสุดผู้แหละเนาะไป ไปขึ้นบ้านใหม่นำสาวบิวเลยเนาะพี่น้องว่าในงานเพิ่นมีหยังแหน่เนาะไปกับสาวแมงปอพี่น้อง
สบายดีสวัสดี
มื้อนี้สาวบิวกับอันสาวแมงปอสิพากันไปกินซีนพี่น้อง
ไปกินซีนไปกินซีนเมื่อวานกินป่า
เป็นแขกรับเชิญได้พี่น้องมื้อนี้มีเกียรติแหน่น้อยนึงเนาะ
เออ
เฮาบ่ได้ถือสาถือมอนพี่น้อง
ไปแต่โตล่อนจ้อน
<laughs> แต่ผู้เฒ่าบ้านสบิวเพิ่น ถือเนาะ
บางคนเพิ่นก็ถือหมอนเพราะว่าผู้ใดมีก็ถือหมอนหรือว่าถือสาดนะแต่ว่าเราบ่มี
แต่ซุมเฮาไปก็บ่ฮู้ว่าสิทันเพิ่นแห่อยู่บ่เนาะพี่น้อง คันบ่ทันก็สิพาอันไปผูกแขนแล้วก็กินซีนเลยเนาะพี่น้องเนาะไปไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้สบิวกับสาวแมงปอก็มาฮอดบ้านที่เพิ่นสิขึ้นเนาะพี่น้องก็งามงามเนาะ ได้ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ <laughs> งามอยู่ท่านผู้ชม
ดีข้างหน้าเขาก็สิติดจั่งซี้แหละ
อืม อืมงามเลย อันนี้เงินที่เพิ่นหาโดยน้ำพักน้ำแฮงเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่ประเทศไทยพุ่นแหละเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องเพิ่นให้ ญาติเพิ่นขึ้นให้เนาะขึ้นแทนนั่นแหละ แม่สาวนุ้ยพี่น้อง สาวนุ้ยแฮงมาแต่ดึกๆพี่น้องมาเฮ็ดกินเนาะเจ้าว่ากินซีนก็เจ้าเบิดแหละ แต่สบิวก็มาทันตอน เพิ่นสิแห่เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้แห่เนาะ คนก็หลายอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็สวยเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิพากันอันแห่แหละเนาะเพราะว่ามันสวยและแดดก็ขึ้นแฮงเลยพี่น้อง
สองเก้าห้า งวด
ตอนนี้เพิ่นก็แห่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็แห่ให้มันได้สามรอบจึงขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นประเพณีของ ของประเทศลาวเราเนาะ
อู้เรื่องกับดูเรื่องกันเลย เดี๋ยวเกียตีกันเด้อ
อันอย่าโคมอันปูอันหาติบข้าวเด้อ
เรื่องพาเฮียมยังไง
โอ้ยแม่ก็แห่บ่เฮ้ย ขึ้นพร้อมกันบ่เฮือนนั่นก็ได้ เออ เออใส่เพดานมาโลดเนาะ
เออ มีหยังเฮือนหลังนั้นก็ขึ้นน่ะ อ่าเฮือนใกล้กันขึ้นพร้อมกันเลยเนาะ
แห่อ้อมเบิดนี่เป็นหยัง
แห่อ้อมกันเบิดสองเฮือนเลยเนาะ
เออ อ้อมเบิดช่องเฮือนนี่ อยู่ข้างหน้าว่าจะมีเสียง
ตอนนี้เราก็ได้หอบหนึ่งเนาะพี่น้อง สิเป็นผู้หาอันติบข้าวบักพริกเกลือแป้งนัวเนาะสิเป็นญาติเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า เจ้าของบ้านน่ะบ่ได้มาเนาะเพิ่นก็เลยอัน หาบแทนพี่น้อง จักว่าหาบติบข้าวเป่าอะนะ
เฮ็ดตังหลังตังแหล่ง
เออ
เตะไม่เด้อ เตะไม่เด้อ
นี่พี่น้องเฮือนที่เป็นเพดานที่ก็จะติดเพดานน่ะก็เพิ่นก็ขึ้นคือกันเนาะเพิ่นขึ้นพร้อมกัน นี่เฮือนหลังนี่ สองหอบแล้วพี่น้องหอบสุดท้ายแล้วบัดนี้ เสียงโฮเสียงอันนั้นแหละ <laughs> คือขึ้นเฮือนคือขึ้นอันเฮือนซอนุ้ยอะพี่น้องเพิ่นสิเปิดตู้เนาะ
เอาในท้ายหน้าตู้บอกคนเว้นเปิดติตา
แน่ บ่มีตู้แล้วนะเฮือนนี่เนาะ
คอยมีนะในสายแดง
ห้องดังๆหน่อยเด้อ ตอนนี้เพิ่นก็ถามกันเนาะพี่น้องแต่ก็ได้สามหอบแล้วเนาะเพิ่นก็สิพากันขึ้นเฮือนพุ่นแหละบัดนี้เนาะ ก็ขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าในอันที่ขึ้นเฮือนใหม่ว่ามีหยังแหน่ที่เพิ่นกะเกียมเนาะ
บ่ไปปากเทผูกไปใส่ซาบัดนี้
เสียดาย
ไปเก็บมันเก็บไหน เออมาแต่พูดไหน
ไผเลยนี่
ลูกร้องนี่แล้วมาเฮือนสิชานี่แล้วเฮือนใหม่ชัยยาดีนี่
งามแต่แท้เนาะ
งามมางาม มามามาพักพักพัก
เด้อชิมเด้อน้ำ
เลือกมา
อันนี้ก็สิเป็นอันที่ว่าเพิ่นกะเกียมแล้วเนาะพี่น้องที่ว่าสิขึ้นบ้านใหม่อะไรเนาะ มีหวด มีหม้อหนึ่งพี่น้องมีมะพร้าวแซงหนึ่งแล้วก็มะกล้วยสุกแซงหนึ่งพี่น้อง ปุ๊แล้วก็ ข้าวเปลือกข้าวสารมีหม้อแหกแตกกระโปะอะไรเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นอันพาขวัญเนาะกะมืดๆแหน่เพราะว่าบ่มีไผพี่น้อง
โอ้ใบมันยกเพราะแต่ยี่ยมพี่เจ้า
เพิ่นตอกตะปูเลยพี่น้องเลย <laughs> เพิ่นหักมีแนวว่าหรอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เว้ามาหลายคนเนาะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องญาติเพิ่นหาหลายเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิสู่ขวัญผูกแขนเนาะพี่น้อง แต่สบิวก็ซอย ผูกแขนเพิ่นหรือว่าขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็ ห้าสิบพันเนาะพี่น้องเป็นเงินก็ ประมาณ บ่ฮอดสองร้อยเลยพี่น้องเพราะว่าเงินไทยขึ้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ พากันอันโซเลอันเรื่องถามถามกันอยู่เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าไผสิถามไผก็บ่กล้าถามเนาะ เพิ่นก็เว้าคนหลายเนาะพี่น้องจนเต็มเฮือนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ซาแล้วแหล้วเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิสู่ขวัญเนาะ
ไปกินอยู่ คือเฮาจะกินอยู่พี่ไปแต่เจ้าผูกเจ้าวะ
จากที่ซอยเงินเพิ่นใส่ผ้าควนแล้วเนาะพี่น้องก็สิขึ้นไปเบิ่งของกินอยู่เทิงเนาะเพิ่นว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องอันนี้สาวนุ้ย <laughs> เชฟนุ้ยมาเฮ็ดกินแต่เช้าๆพี่น้อง หน้าจักสวยหรือบ่ <laughs> ก็สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งอาหารการกินเนาะที่เพิ่นสิให้แขกคนมาว่ามีหยังแหน่พี่น้อง
ข้าวแม่งมันโอ้คือเต็มอยู่ เต็มกระดึก มื้อเช้ามันก็แต่เช้า บ่ เพิ่นให้นะ
นี่อาหารเพิ่นพี่น้องมีข้าวปุ้นเนาะแล้วก็
มึงคือบ่บอก
แกงเป็ดเนาะพี่น้อง
เอาบอกว่าบักไทยบ่ได้เงินบ่ได้เชงหั่นเด้ค่ะ
ลาบซี้นงัวบ่นะ
กินเป็ด
ลาบซี้นเป็ดพี่น้อง ที่แรกว่าสิขางัวเพิ่นบ่ได้ขาซ้ำ บ่มีคนขา
อ๋ออันนี้เขาก็ได้กินลาบจ้ะ
บ่กว่าผัวเพิ่นก็ได้ใส่เกิบงาน
ลาบตีนเป็ด
<laughs> อันนี้
อันนี้เป็นช่วง
ปลาสัวไก่พี่น้องพอดีหม้อเวียดหนึ่ง
อันนี้นะเดียว
ตอนนี้เพิ่นก็สิตักยอแขกที่มาอัน
ชูกตัก
ขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะพี่น้องสบิวก็สิตักข้าวปุ้นเนาะซอยเพิ่นเนาะ
เอาตี จอก ติเข่า
ข้าวปุ้นที่เพิ่น เตรียมไว้เนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิย่อลงไปให้แขกเนาะแล้วก็
เอามาติเข่าอะนะเอามาโจก
มีลาบเป็ดเนาะ
บ่วงก็บ่พอกัน
ข้าวต้มตัดก็มีเนาะแต่ข้าวต้มตัดน่ะสิอาจสิมักพร้าวบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง
ไม่ใช่อีตายก็ลูกไปทางใด
น้ำข้าวปุ้นบ่
ไปแช่ เมื่อเบิ่งใน
ลาบเป็ดพี่น้อง อาหารเกิดแล้วมื้อนี้เนาะ เพิ่นซอยกันได้พี่น้อง สาวนุ้ยจักว่าลอยกินข้าวปุ้นเบิดแล้วบ่จักแหละ ตอนนี้สบิวก็ได้อันยอกข้าวซอยเพิ่นกะแล้วเนาะพี่น้องก็สบิวก็กินข้าวก็อิ่มไปที่เรียบร้อยเลยเนาะสำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องมาขึ้นบ้านใหม่กะสบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ